Every phrase I bring, everything I do is a gift to you.
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Home Remedy ธรรมชาติบำบัดนะครับ จะพาพี่น้องมารู้จักกับ มะพร้าวนะครับมะพร้าวมีสรรพคุณยังไงนะครับผมก็สรรพคุณมะพร้าวนี่มีเยอะมากนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะพาพี่น้องมาทำความรู้จักแค่ไม่กี่อย่างนะครับ สิ่งแรกนะครับมะพร้าวเนี่ยแก้กระหายได้นะครับอ้าวลูกสาวไปแล้วอันนาเอาน้ำมะพร้าวมาให้ป๊าชิมหน่อย นะครับ
อยู่ในเหยือกก็มี
ไม่เป็นไรอยู่ในเหยือกก็มีนะครับ น้ำมะพร้าวอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งลูกสาวไปละนะครับมะพร้าวนั้นแก้กระหายได้นะครับ เวลาหิวน้ำนะครับ แต่คนไทยส่วนใหญ่เอาไปใช้ในงานศพนะครับ ผมที่เวลาไปงานศพก็จะใช้ล้างหน้าก่อนที่จะเผานะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ วันนี้ นี่มาที่บ้านยายจะมาทำขนมมะพร้าวนะ เราจะเอาเนื้อมันเดี๋ยวเอาเนื้อมาไปคั่ว เนื้อมาไปคั่วนะครับ เป็นยาแก้เบาหวาน โอเคพอ
เฮ็ดผึ่งวึ่งอยู่
ยายนี่ทำอะไรยาย
ทางกะทิอย่างนี้
ทำน้ำกะทินะครับ โอ้ยายปั่นน้ำกะทิ
กะทิ
โอเคครับ นี่เราก็คั่ว ไปเรื่อยๆนะครับคั่วไปเรื่อยๆให้มันสุกเนาะ ครับคั่วไปเรื่อยๆ โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เป็นสีเหลือง นะครับ มันขาวอยู่แต่มันจะเริ่มจะสุกแล้วหลังจากนั้นเราก็มากิน ได้นะครับ มันต้องกินทีเดียวค่อยๆกินนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลืองแล้วนะครับจริง ตอนนี้ก็ใกล้มันจะดูเหลือง แต่ว่าเนื่องจากไฟข้างนอก มันก็เลยดู ขาวในความเป็นจริง เหลืองแล้วนะครับ โอเค นะครับ ช่วยทำให้ สุขภาพเราดีขึ้น ผิวเราดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราเอาตรงเนี้ยนะครับ ไปคั่ว ให้มันเป็นสีเหลืองๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามากินวันละเหมือนกับลูกกอกครับ ประมาณสัก หนึ่งก้อนมือนะครับ กินวันละ2 ลูกนะครับ เบาหวานอาการ ก็จะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรักษาโรคต่างๆเนี่ยมันมาหลายอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับ บ้านใครที่มีมะพร้าวก็อย่าลืมกินมะพร้าวนะครับ ดีทุกอย่างครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับ ก็คือนี่กะลามะพร้าวครับกะลามะพร้าวเนี่ยมันเป็นยาถ่านอย่างดีนะครับ จริงๆน้ำมะพร้าวเนี่ยก็เป็นยา ล้างพิษได้นะครับ ล้างพิษในน้ำมะพร้าวแต่ว่าเนี่ยผมอยากให้พี่น้องได้ดูมันที่ฐานที่เราซื้อที่ตลาดมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหมครับดังนั้นบ้านใครที่มีมะพร้าวเราก็ไปเผานะครับ เผาให้มันละเอียดเผาให้มันไหม้เสร็จแล้วเราก็มาตำนะครับตำแล้วก็ทำเป็นยานะครับ ก็คือยาเวลาที่เรากินอาหารผิดหรือว่ากินอะไรที่แบบไม่ดีทำให้อย่าอ้วกอาเจียนนะครับ แล้วก็มา ต้มนะครับล้างใส่น้ำแล้วก็กรองพ้นน้ำใสๆเนี่ยกินนะครับ เอาเนี่ยนะครับจะเป็นยาถ่านกะลามะพร้าวนะครับ อันนี้ดีดีมากนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เรามีความเชื่อและก็อธิษฐานนะครับ การรักษาโรคต่างๆที่เรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือว่า สุขภาพเราไม่ค่อยดีอธิษฐานเยอะๆนะครับ พระเจ้าก็จะอวยพรนะครับ อันนี้คือแนะนำวันนี้เพียงมะพร้าวนะครับขอให้พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับผม
Dirty ไหมคะ
ดอกไม้แต่มันรสกา
Yeah.
ตึง อ๋อค่ะเราจะไปรดของเรานะเราจะไปต้ม